และทัวร์นาเมนต์วันพิเศษประจำเดือนพฤษภาคมครับผม คู่แรกเกมแรกนะครับผมได้เริ่มต้นขึ้นนัดบัตรนาวฮะ รู้ไหมว่าทำไมผมถึงจัดวันที่10วันที่7ครับแหมแล้วผมถึงบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษครับผมรู้ไหมทำไม วันนี้ถึงเป็นวันพิเศษนะฮะ ซึ่งก็ไม่พิเศษเท่าไหร่เหมือนกัน <laughs> ตื่นเต้นไว้แม่ โอเคครับ
ไม่รู้
แม่และวันนี้ ก็คือ อ้าวชิบหายเอ้ย ได้ยินป่ะครับได้ยินเพลงเปล่า ฮะ อยู่นี่ ได้ยินหรือเปล่าครับ Happy birthday
ดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณม่วงครับ To you ที่ผมเลือกจัดทัวร์นาเมนต์ในวันนี้นะฮะ และผมบอกว่าวันนี้คือวันพิเศษ เพราะวันนี้คือ
สุขสันต์วันเปิด
ใช่ครับวันนี้คือวันเกิด วันนี้คือวันเกิดพี่เองครับเย้สุขสันต์วันเกิดครับผม
ว้าว
<laughs> Happy birthday Happy birthday to me วันเกิด
สุขสันต์ตลอดไปโชคดีตลอดปีนะครับ
เย้ขอบคุณมากครับขอบคุณที่อวยพรวันเกิดนะครับผมโอ้ วันเกิดปีนี้ครับก็ขอบ้างนะครับอยากขอมากครับก็ไม่อยากขออะไรมากครับผมก็อยากขอให้ทุกคน สนับสนุนแบบนี้ต่อไปนะครับเป็นคนดูที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่สนับสนุนผมมาจนถึงตอนนี้นะฮะเสียดายคนดูไม่มีแล้วว่ะคนดูน้อยว่ะ
บวกบวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
วันเกิดผมเหมือนกันเอาคุณม่วง
บวกแอด3ขีดล่างบวกแอด 3บวก
คุณม่วง
ขีดล่างบวก แอดบวก3บวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวกขีดล่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวก
แม่งเอ้ยกำลังซึ้งอยู่เลย
ขีดล่างบวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลบ3ขีดล่างบวก3 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีดล่างบวกลบ3ขีดล่างบวกลบ 3 and บวก
ทุกวัน วันเกิด ของพี่ อะไรมาเนี่ย
and บวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวกลบ7
มา
3ขีดล่าง and เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 3 บวก 3 and เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แม่งเอ้ยอะไรเนี่ยกู
and 3 and 3
วันเกิดกู โอ้ยแม่งมา ก็หมายสี่เหลี่ยมสี่มันเฮียอะไรเนี่ยถามจริงอะ ผมจะเอาคลิปไปลง YouTube ยังไงเนี่ยไอ้คนนึงคิดหน่อยดิ